วันนี้น้องมีตังค์จะทำอะไรครับ
วิ่งเร็ว
เอาวิ่งวิ่งแล้วไปกลับนะไปเลยเอาเร็ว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 เอากลับมากลับมา กลับมาทางนี้ดิ โอ้โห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 ความฟิตนะครับ โอ้โหความฟิต ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ไปไหนเนี่ยไปไหน มีตังค์ไปไหนลูก โอ้โหไปไกลเลยนะครับ กลับมาได้แล้วเร็วกลับมา ไหวไหมนะ มาแล้วมาแล้วนะครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอามามาเร็วมา มาเร็วมาเร็ว ไปไหนก็ไม่รู้นะครับ มา